สบายดีสบายดีเพื่อนๆ ที่เขามารับฟังรับชม ช่อง PALAME สาวลาวเนาะ มื้อนี้ PALAME จะพามาเบิ่งนกเขา ใหญ่ พานกเขาใหญ่ตากแดดพี่น้องยามมื้อเช้า หลังจากพายุเข้าแล้ว นกเขาใหญ่ก็ บ่ได้พ้อแดดประมาณมื้อเนาะวานนี้บ่มีแดดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นพ้อแดดป๊าดโธ่ เธอ เธอ ตากปีกใส่อย่างใหญ่พี่น้อง ตากปีกคักอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นนกแบบว่าเพิ่นคัดเกรดเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็สิเป็นเกรดขนาดปานกลางเนาะ บ่ทันได้ บ่ทันได้ว่า ฮอดร้อยเนาะพี่น้อง ประมาณ เจ็ดสิบพี่น้อง ประมาณเจ็ดสิบนี่ล่ะเกรด ตัวที่ว่าฮอด ร้อยเปอร์เซ็นต์หั้น บัดแล้ว PALAME จะพาไปเบิ่งอีก เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กับ รับฟังรับชม นกเขาใหญ่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็อยากสวยงามแหน่ได้พี่น้อง พู้น ใจคนใจหยังเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงคันบ่ได้คอพึ่งซะโลด นกเขาใหญ่เบื้องสุดพู้นเนาะพี่น้อง เบื้องไกลกกเสาเบื้องนะ ต่อมาได้ประมาณ สามอาทิตย์เนาะพี่น้อง คูคาพะเนียกเพิ่นว่า คูคาพะเนียกเอามาประมาณอาทิตย์หนึ่งคันเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ลึงคนปานใด ถ้าหากว่าคน บ่อยู่ส่วนหลายเพิ่นจะ มักคันพี่น้องเอ้ย นกเขาใหญ่ลาวใต้พี่น้อง พู้น บ่ธรรมดาเด้อเด้อ ได้ยินเสียงคัน คอพึ่งซะโลด เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องPALAMEแหน่เด้อ ถ้าหากว่าPALAMEเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า